นักศึกษานะครับอันดับที่2นะครับอยากให้ทุกคนสงบนิ่งพร้อมกันนะครับ2นาทีนะครับเพื่อแสดงมาตรการการห้ามใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับของบุคคลภายนอกแล้วก็นักศึกษา
เนื่องด้วยทางองค์การบริหารองค์การนักศึกษา ได้ให้ความคิดเห็นและแสดงความเป็นห่วงต่อมาตรการที่ไม่มีบัตรอนุญาตผ่านเข้าออกในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มาโดยตลอดในสงขลานครินทร์ยังมิได้ดำเนินการจัดการขนส่ง ได้ส่งผลในวงกว้าง ทั้งต่อนักศึกษา บุคลากรและบุคคลภายนอก ทั้งนี้ ทางองค์การบริหารองค์การนักศึกษา จึงขอแสดงจุดยืนแก่ท่านเอง ไปให้บริสุทธิ์ บ้านหลังนี้นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้ก็คือบ้านของพวกเรานะครับไม่ใช่ของบริหารก็เปรียบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรา สิ่งที่องค์การบริหารองค์การนักศึกษากระทำในครั้งนี้ไม่ได้ต้องการ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 นายนพล ทองขาว นายกองค์
ยกองค์การนะครับก็นี่เป็นจุดยืนของพวกเรานะครับที่แสดงออกให้กับมหาลัยเห็นนะครับแล้วก็แสดงคนอยู่ในความสงบ2นาทีครับขอเรียนเชิญครับ มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับหลังจากนี้นะครับขออนุญาตนะครับเพื่อนๆนะครับผู้ที่อยู่บริเวณงานตรงนี้นะครับ